หลวงพ่อทองคำนะครับ ชื่อครับ อันนี้ก็หลวงพ่อทองคำครับ มีทั้งหมด4พระองค์นะครับ นี่ครับ ชมครับ เพื่อนๆดูตามภาพเลยครับเพื่อนๆ ใจกันลายคามครับ สวยๆครับ นี่ครับ นี่องค์ที่3ครับ เพื่อนๆ สวยมากครับ บรรยายไม่ถูกเลยครับ ความสวยของพระวิหารแต่ละวิหารครับ อันนี้เป็นมหาวิหารของ หลวงพ่อทองคำครับเพื่อนๆ4องค์ครับ4รูป สวยมากครับ มี4ทิศเลยครับ งดงามตระการตามากเพื่อนๆ จะให้เล่ายังไงครับ ให้บอกยังไงครับ ถ่ายยังไงก็ไม่หมดครับ สวยทุกมุมครับ สวยจริงๆครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองคำครับ นะครับ สวยครับ ร่มรื่นมากครับ เดี๋ยวไปดูด้านโน้นครับ ด้านนี้ก็หลวงพ่อทองคำครับเพื่อนๆ นี่ครับ สวยไหมครับ ถ่ายยังทั้งวันนะครับ ให้เวลาเท่าไหร่ก็ถ่ายไม่หมดหรอกครับ ถ่ายครั้งหนึ่ง4นาที5นาทีนี่เป็น10 คลิปครับเพื่อนๆ สวยจริงๆครับ วัดพิพัฒน์มงคลครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยครับเพื่อนๆ เป็นวัดที่สวยงามติดระดับของประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวไปไหว้หลวงพ่อทองคำกันครับ สวยครับ ขอบคุณที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับ สวัสดีครับ